อ๋อ พี่น้อง
อ่ะ
นี่ส่งจีมาให้พี่หน่อยพี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
ไม่ว่ามีอะไรคุยอ่ะ
เสียงงอมจังอ่ะอันนี้ อันนี้เสียงงอมจังอ่ะ หรอ เสียงงอมไปหรือเปล่า นี่ พี่จะกรีดนะถ้านี่ยังเสียงงอมอย่างเงี้ยอยู่ไหนเนี่ยส่งจีมาเร็ว เป็นไรงเป็นไรงอนไหนจะไปโดดร่มกันไม่ใช่หรอเนี่ยพี่รอยเนี่ยเร็ว Let's go บึ้มบึ้ม ใช่ปะโดดร่มกันใช่ปะ โอ้
อันนี้ไม่ร้องอันนี้
ฮัลโหล
ไม่ร้องทุกคนต้องมีธุระของตัวเอง
รอ
อันนี้ไม่เป็นอะไร
อะไรอันนี้บอกพี่ซีเร็ว เร็วเร็วเร็วบอกพี่เร็วเป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไรพี่โปไปทำธุระเลย
นี่อย่า โหอันนี้จะเล่นพี่เหรอหยุดนะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ สองจีมาซะ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เท่านั้น เร็ว
ไม่เป็นไรพี่โปทำธุระเลย
เอาอีกละทำไงเนี่ยแล้วพี่ต้องทำยังไงเนี่ย
ไม่ต้องทำยังไง พี่โปแค่ต้องทำธุระของตัวเอง
ไอ้ไส้พุง ไอ้ไส้พุงพี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วเนี่ย นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็นไข้ตัวร้อนปวดหัว
ทุกคนต้องมีธุระเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวเป็นไรใครทำอะไรเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ
โตแล้วอันนี้ต้องไม่ร้องไห้
มีคนทำอะไรไม่ดีกับนี่เหรอ
อันนี้ต้อง
อันนี้
ไม่ ไม่มีใครทำอะไรอันนี้ได้หรอก
พี่เชื่อนะไม่มีใครทำอะไรอันนี้ได้หรอก จริงๆไงจริง
พี่ไปอยู่กับน้องพี่เถอะ
ๆน้องพี่อะไร อะไรนี่โหน้องพี่ อันนี้ไงน้องพี่อ่ะก็คืออันนี้ไง
อันนี้รอพี่ปออยู่ ที่หน้าโรงงาน ตั้งนานอ่ะ ตอนที่พี่ปอบอกจะมาหาเสร็จแล้วแต่พี่ปอก็ไม่มาสักทีนะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าพี่ปอน่าจะมีธุระนะ ก็เลยไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
ทำธุระของพี่ไปเถอะ
อันเสร็จแล้วครับเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ย แต่พี่มีอะไรจะบอกด้วยนี่
ไม่เป็นไรหรอก
ยี่สิบคนรอพี่คนเดียวไม่เป็นไรนะเอาพี่ไปอยู่อันนี้พี่อยู่ได้ไงชิวๆมีคนบ่นพี่เต็มเลย
สบายอยู่กับน้องพี่เถอะ
อ้าว มีคนบ่นพี่เต็มเลยแต่พี่ก็ยังอยู่กับอันนี้นะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ ชิว ไปหมดเลยงอนน้องพี่ก็งอนได้
โอเค
พี่ไปง้ออันนี้เนี่ยอันนี้ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่เป็นอะไรจริงๆ พี่ปอไม่ต้องเช็ดหน้า
ไม่คิดมาก แต่พี่ มันอันเนี้ยดิ พี่ สงสาร น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะมันเปื้อนขี้มูกอันนี้อ่ะ อันนี้อันนี้ยิ้มแล้วใช่ไหม มุกเมื่อกี้อันนี้ยิ้มไหมอ่ะ
หนูคิดถึงพ่อนะ
นี่ยิ้มเปล่าเนี่ย
หนูคิดถึงลุงนะคะ
ยิ้มใช่ปะยิ้มใช่ปะเมื่อกี้ยิ้มใช่ปะ
ได้
ถ้าไม่ยิ้มเดี๋ยวพี่จะเล่นอีกมุกนึง ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มยัง
ฮะ หนูไม่เป็นอะไร ก็ยิ้มอยู่ตลอด
อันนี้อยู่ไหนครับเดี๋ยวพี่ไปหาที่ไหน
ไม่บอกได้ไหม
ใช่ถ้านี่ไม่บอกแล้วนี่สบายใจก็ทำได้ แต่ถ้านี่ไม่สบายใจก็บอกนะโอเคไหม
ไม่อยาก
อืม
กวนพี่
หืมว่า
หนูไม่อยากให้พี่เขาต้องมา ต้องมาอยู่ใน
อันนี้พูดว่าอะไรนะ
ความรู้สึกของหนูหมายความว่าหนูไม่อยากทำให้วันดีๆของพี่เขา ไม่ดีไปด้วย อันนี้เหรอ เออ
อะไรนะเสียงตัด
ไม่มีอะไรค่ะอันนี้อันนี้โอเคเดี๋ยวอันนี้ต่อไป ขายไอติมแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปขายไอติมด้วยกันปะ โอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวไปขายไอติมด้วยกันโอเคปะ
ฮะ
ขายไอติมด้วยกัน
เดี๋ยวถ้าอันนี้ขายแล้วอันนี้โทรไป
โอเคหรืออันนี้อันนี้มีเพื่อนขายด้วยอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ปะล่ะ
ไม่หรอก
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่หรอก
อ๋อจริงหรือเปล่าขายคนเดียวไม่เหงานะ เหงาเปล่าหาคนเดียวเหงาเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ ไปคุยกับเจ้าของธุรกิจก่อน
เอ้ยถ้ามีอะไรก็บอกพี่นะโอเคปะ
โอเค
อย่าเก็บไว้คนเดียวนะเหมือนที่อันนี่เคยบอกพี่อะ ไหนลองพูดซิ Have a nice day อะ ค่าเทกี้อะที่อันนี่ชอบพูดอะไหนลองพูดซิ Hello Hello Hello
Have a nice day.
โอเค แล้วคาเทกี้ล่ะ Thank you คาเทกี้ไหนลองพูดซิไหนลองพูดซิ
Thank you ค่ะแขก
เอ๊นั่นแหละ โอเค
หนูไม่อยากทำให้ ให้วันที่ไม่ดีของหนู ไปเป็นวันที่ไม่ดีของคนอื่นหรอก พอนึกถึงตอนเด็กๆแค่รู้ว่า ตัวเองเคยดื้อมากแค่ไหนก็ ก็รู้สึก แย่พอแล้วล่ะ ทำไมกว่าเรา จะเติบโตขึ้นได้ต้อง ต้อง ต้อง ต้องเจ็บ เมื่อไหร่หนูจะ เมื่อไหร่หนูจะเลิกเจ็บปวดกับเรื่องนี้สักทีนะ วันเกิดปีนี้ไม่มีขบวนแห่แล้วนะรู้หรือยัง ช่วงนี้หนู เหงานะคะ มัน ปกติต้องรันแก๊งอะ เราไม่มีอะไรทำ แล้วมันก็ ไม่อยากไปรบกวนใครเขาหรอก อยากไปอยู่กับ ครอบครัวแต่เขาก็ แก๊งไง อยากอยู่กับพี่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 ก็ ดูไม่มีเวลาหรอก ไม่รู้จะไปอยู่กับใครหรอก ไปอยู่ตรงนู้นก็กลัวเขาว่าว่า ว่า ก็กลัวเขาว่าว่า เราไม่ให้สเปซ
ล้มลุกให้ไวอดีตจำแต่เรื่องที่ดีใช้ชีวิตปัจจุบันให้เต็มที่กัน
หนูก็อยากจะใช้ให้มันเต็มที่มา แต่ว่า มันเหมือนมีบางอย่างที่หนูไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้สักทีหรอก หนู ไม่ค่อยอยากให้ เจ้าเห็ด คนเดิมของบ้าตื่นขึ้นมาเท่าไหร่หรอก เพราะว่า เขาเป็น เขาเป็นเห็ดอ้วนขี้แยงอ่ะ หนูเลย ไม่ค่อย อยากให้เขาตื่นขึ้นมาหรอก หนูกำลังจะโตขึ้นแล้วนะคะบอกว่า กำลังจะโตขึ้นจริงๆนะ ปีนี้ วันเกิดปีนี้ หนูไม่ได้โตขึ้นปีเดียวแบบที่บอกป้าคิดนะ แต่ว่าหนูจะโตขึ้นกี่ขวบ ป๊าป้าก็ต้องรอดูนะคะ วันนั้นหนูดีใจมากเลยนะ อันนั้นเป็นวันที่หนู รู้สึกถึง จริงๆหนูไม่เคยพูดออกมานะแต่ว่า วันนั้นเป็นวันที่หนู รู้สึกได้จริงๆว่า พ่อรักหนูจริงๆนะ หนูแค่ไม่เคยพูดออกมา พ่อกอดหนู พ่อบอกรักหนู หนูไม่เคยลืมเลยด้วยซ้ำ